ครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมทีละผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับซึ่งคลิปในวันนี้ที่เราจะพบกันนะฮะจะเป็นหัวข้อ IP Phone รองรับคุณสมบัติ Bundle 3CX SBC นะครับส่วนเนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอแนะนำเกี่ยวกับ Smart Life ก่อนนะครับ Smart Life เราเป็น 3CX Titanium Partner ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเราเพิ่งได้รับรางวัล 3CX อันดับหนึ่งของทวีปเอเชียนะครับซึ่งเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันนะครับซึ่งทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าหากมาใช้บริการ 3CX กับ Smart Life นะฮะท่านจะได้รับบริการจากทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญ นะครับ ก่อนอื่นผมขอแนะนำเกี่ยวกับ 3CX SBC ก่อนนะครับซึ่ง 3CX SBC ปัจจุบันเราแนะนำว่า ควรจะต้องมีหรือว่าต้องมีเท่านั้นนะครับกับการใช้งาน 3CX ที่ติดตั้งบนระบบ Cloud นะฮะไม่ว่าจะเป็น Cloud ค่ายไหนก็ตามนะครับตัวซึ่ง 3CX SBC เนี่ยหลักๆก็จะมีหน้าที่ในการจัดการ SIP Signaling นะฮะจัดการ RTP Media หรือ VoIP Package นั่นเองนะครับนอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีการเข้ารหัสของข้อมูลนะฮะเรื่อง encryption ต่างๆนะซึ่งทำให้ป้องกันการผู้ไม่หวังดีที่จะมาโจมตีซึ่งปัจจุบันมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากนะครับ เป็นเหตุผลว่าที่ Smart Life เราแนะนำว่าจะต้องมีเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับถัดไปการใช้งาน 3CX SBC ตามปกตินะครับก็ เริ่มแรกก็เราก็ต้องมีเบอร์พื้นฐานก่อนนะครับซึ่งเบอร์พื้นฐานเนี่ย ปัจจุบันก็คือจะเป็นค่าย NT นะครับโดย National Telecom ซึ่งเป็นการควบรวมระหว่าง TOT แล้วก็กสทหรือ CAT นั่นเองนะครับแล้วก็มีการติดตั้ง 3CX SBC บนระบบ Cloud นะครับหลังจากนั้นเราก็มีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อเชื่อมต่อเข้ามานะครับแล้วก็ติดตั้งตัว 3CX SBC Phone นะฮะเอ้ยไม่ใช่ SBC นะครับซึ่งอาจจะเป็น Appliance แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์หรือว่า VM ก็ได้นะครับหลังติดตั้งเสร็จเราก็ทำการติดเชื่อมต่อตัว IP Phone เข้ากับ SBC แล้ว SBC ก็จะวิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตเชื่อมมาที่ระบบ 3CX นะครับ ซึ่งตัวอย่างไดอะแกรมนี้เป็นการติดตั้งแบบปกติก่อนนะครับซึ่งที่ใช้งานเราจะมีการติดตั้ง 2 ชิ้นหลักๆ 1 ก็คือ 3CX SBC แล้วก็ IP Phone นะครับแต่ว่าถ้าใช้ 3CX SBC หรือ IP Phone ที่ Bundle นะฮะ SBC Service นะครับสิ่งที่ต้องติดตั้งก็คือจะมีแค่ IP Phone เท่านั้น นะครับซึ่ง IP Phone ก็จะมีความสามารถในการเข้ารหัสหรือว่าจัดการแพ็กเกจตัว VoIP Package ได้เหมือน SBC ที่เป็นบล็อกเข้ามาแล้วก็วิ่งผ่าน มาที่ 3CX Cloud นะครับแต่ว่าการดูแลก็จะง่ายกว่าเพราะว่า อุปกรณ์จะมีแค่1มีแค่ชิ้นเดียวคือ IP Phone นะครับซึ่งอันนี้เราแนะนำว่ากรณีที่เราติดตั้ง 3CX SBC บนระบบ Cloud แล้วก็มีการติดตั้งตัว IP Phone ตามไซต์ต่างๆซึ่งแต่ละไซต์ต่างๆอาจจะมี IP Phone แค่เครื่องเดียวหรือ 1-2 เครื่องนะฮะเราก็แนะนำว่าให้ใช้ IP Phone ที่มีความสามารถ Bundle the SBC Service นี้ไปเลยนะฮะ เพราะว่าติดตั้งง่ายและดูแลง่าย อุปกรณ์น้อยก็จะดูแลง่ายตามมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งาน IP Phone Bundle SBC Service นะครับ หรือว่า Built-in SBC Service นะฮะซึ่งปัจจุบัน ที่มีรองรับก็คือจะเป็นยี่ห้อ Yealink แล้วก็ Fanvil นะครับ แต่วันนี้เราจะมี demo ให้ดูด้วยนะครับ แต่ว่าจะเป็นการใช้งานผ่าน IP Phone ของยี่ห้อ Yealink นะครับ
วันนี้เรามาดูเรื่องของการ demo การใช้งานโทรศัพท์ IP Phone ที่มีความสามารถ 3CX SBC ที่อยู่ในตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้สิ่งที่ผมเตรียมไว้จะมี IP Phone ทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกที่จะแนะนำก็คือเป็น Yealink นะฮะ T57W นะครับ เครื่องที่ 2 ก็คือ T54W นะครับ ซึ่งตัวนี้เชื่อมต่อกับ 3CX เป็น SBC หรือไม่ เดี๋ยวผมแนะนำดูที่ตัว 3CX Management Console นะครับ ที่หัวข้อ Phone นะครับ ตัวนี้เป็น System ที่อยู่บน Cloud นะครับ แต่ว่าเราเชื่อมต่อเปิดหน้าจอให้ดูนะครับ ก็เบอร์แรกก็คือเบอร์ 200 นะฮะอยู่ที่เบอร์ SIP 54W นะครับ ส่วนเบอร์ที่ 2 ก็คือเบอร์ 201 นะครับ Yealink เหมือนกันนะฮะ อยู่ที่เครื่อง SIP T57W นะฮะ ซึ่งถ้าดูช่วงท้ายนะครับ ตรงโหมดที่เป็น IP จะเห็นว่าทั้ง 2 เครื่องจะมี IP ที่ใช้งาน แล้วก็ มีการระบุว่า via 3 SBC Yealink นะครับ ทั้งคู่เลยฮะอีกเบอร์หนึ่งก็เหมือนกัน via SBC Yealink นั่นซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่บอกว่าตัว IP Phone ทั้ง 2 เครื่องเนี่ยเชื่อมต่อผ่านเครื่อง IP Phone นะครับ เดี๋ยวผมจะกดโทรให้ดูนะครับ ก็ ยกหูเลยนะครับ แล้วก็ 201 นะฮะ นะฮะก็จะเป็นการใช้งานโทรระหว่างหากันแบบนี้ได้นะฮะซึ่งอันนี้จะเหมาะกับการใช้งานที่หน้างานที่ มีการใช้หัว phone เพียงแค่1หรือ 2 หัวนะฮะแนะนำว่าติดตั้งโทรศัพท์แบบนี้ไม่ต้องมีอุปกรณ์ SBC เพิ่มเติม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตัวอย่าง demo การใช้งาน IP Phone ที่มีความสามารถ SBC Service ที่อยู่ในตัวนะครับ
จบกันไปแล้วนะครับกับการ demo ตัวอย่างการใช้งาน Yealink IP Phone ที่ Bundle Service 3CX SBC นะครับ ยังไงถ้าชอบหากชอบเนื้อหาของพวกเรานะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดชอบ กดไลค์ กด Subscribe Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ